สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของซีรีส์ Agatha Harkness กันบ้างดีกว่านะครับ ในตอนนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วก็มีภาพซีรีส์อะไรต่างๆเนี่ยออกมากันส่วนหนึ่งแล้วนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาเจาะกันดีกว่าว่าเฮ้ยเรื่องราวของ Agatha เนี่ยมันจะเป็นยังไงได้บ้าง จากข้อมูลที่เรามีมาในตอนนี้จากการเจาะภาพเซตแรกอะไรแบบนี้นะครับ แต่วันนี้เรามาพูดถึงข่าวหลุดที่จะเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องของเธอ ที่มันจะนำไปสู่เรื่องราวของวานด้าได้ ในตอนแรกเองเนี่ยซีรีส์ Agatha มีชื่อว่า Coven of Chaos แต่เขาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็น Darkhold Diary นะครับ ก็เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเรื่องราวตรงนี้ก็เห็นได้ชัดว่าเกี่ยวข้องกับคัมภีร์ Darkhold อย่างแน่นอน และผู้ที่ใช้คัมภีร์ Darkhold คนล่าสุดเนี่ยก็คือตัวของวานด้าถูกไหมวานด้าเองเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวของเธอเป็นตัวร้ายหลักใน Doctor Strange ภาค 2 แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะพูดว่าเธอเริ่มเป็นตัวร้ายตั้งแต่ตอนไหนก็คงต้องบอกเลยว่าเริ่มตั้งแต่ซีรีส์ WandaVision แล้ว แต่ด้วยความที่ว่าซีรีส์ WandaVision เองอ่ะมันได้ถูกเสนอมาในมุมมองของวานด้าที่ทำทุกอย่างไปเพราะเศร้า แล้วก็ไม่ได้มีเจตนา แต่ในทางกลับกัน ถ้าเรามาลองดูผู้คนในเวสต์วิลล์สิครับ ในตอนจบอะหลังจากที่วานด้าคลาย The Hex ออกมา ตัวของเธอก็จากไปเลย โดยที่ไม่ได้ขอโทษด้วยซ้ำไปกับสิ่งที่เธอทำลงไป ซึ่งสิ่งที่เธอทำลงไปเนี่ยก็เป็นเหมือนการจับผู้คนทั้งเมืองมา แล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยเหมือนติดอยู่ในคุกเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคนในเมืองเวสต์วิลล์จะแค้นวานด้าจะรู้สึกว่าวานด้าเป็นคนเลวตั้งแต่ตอนนั้นมันก็คงไม่ได้แปลกอะไร และเรื่องราวของอากาธาที่จะเปิดเผยเกี่ยวกับวานด้ามันก็ได้หลุดออกมานะครับ แต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ จากการอัปเดตล่าสุดนะครับผมเป็นข้อมูลจาก Scarlet Witch Update เขาได้บอกว่าในเรื่องราวอากาธาเนี่ยจะมีการเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวสต์วิลล์มากขึ้น นั่นก็คือเหตุการณ์ที่เรียกรวมหลักๆโดยสาธารณชนของ MCU ว่า Westville Anomaly นะครับ แต่ทีนี้เองหากเราสังเกตในเรื่องราวของวานด้าเนี่ยคนที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเวสต์วิลล์เนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ของทางรัฐบาลนั่นเองนะครับ โดยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ผิดปกติขึ้นมาเนี่ยทางรัฐบาลนั้นก็ได้มีการปิดบังจากสาธารณชนเอาไว้ว่าไอเหตุการณ์ผิดปกติเนี้ยมันไม่ได้เป็นเหตุการณ์ร้ายแรงอะไร ไม่ได้มีการต่อสู้ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมา เป็นเพียงแต่การซ้อมของอเวนเจอร์เท่านั้นนะครับ และรวมไปถึงเหตุการณ์ใน Doctor Strange ภาค 2 เนี่ยมันก็เกิดขึ้นในวงจำกัดมากๆ เพราะฉะนั้นเองนั่นเท่ากับว่าผู้คนธรรมดาใน MCU เลยนะ ไม่ได้ผู้คนคนดูผู้คนใน MCU เอง ยังเข้าใจว่าวานด้าเนี่ยเป็นฮีโร่อยู่ ยังเข้าใจว่าวานด้าเป็นคนดีวานด้าไม่ได้กลายเป็นตัวร้ายไปแล้ว แต่ทว่าเรื่องราวตรงนี้มันจะถูกเปิดเผยออกมาในวานด้าครับ ว่าไอสิ่งที่รัฐบาลปกปิดเนี่ยไอเหตุการณ์ The Hex ที่มันเกิดขึ้นที่เวสต์วิลล์เนี่ยมันไม่ใช่การซ้อมของอเวนเจอร์แต่ความจริงนั้นก็คือ ทางวานด้าได้กลายเป็นตัวร้ายและวานด้าได้ทำเหตุการณ์ทั้งหมดนี้วานด้าได้ใช้เวทมนต์ของเธอเปลี่ยนแปลงเวสต์วิลแล้วก็จับผู้คนในเวสต์วิลมาเปลี่ยนแปลงด้วยเวทมนต์สร้างสถานการณ์สร้างความเป็นจริงหลอกๆของเธอขึ้นมาและทำให้ผู้คนนั้นต้องทำตามในสิ่งที่เธอต้องการและผู้คนจะรู้ได้ยังไงถึงความจริงนี้ในเมื่อรัฐบาลเนี่ยปิดบังเอาไว้นะครับก็มีการบอกออกมาจากข้อมูลวงในซึ่งตรงนี้เองก็อาจจะไม่จริงก็ได้แต่ฟังดูแล้วมันก็น่าเชื่อถือนั่นก็คือมันก็จะมีผู้คนในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละเหมือนกับคนในโลกความจริงอะเวลาเราเห็นเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นมาเราก็รู้สึกไม่เชื่อก็พยายามที่จะไปขุดคุยความจริงนั้นออกมานะครับเหมือนรัฐบาลเนี่ยมันน่าจะโกหกเราแน่ๆก็ได้มีผู้ใช้เว็บบอร์ดต่างๆภายใน MCU นั่นแหละมาตั้งกระทู้มาขุดหาความจริงเป็นเหมือนนักสืบโซเชียลว่าจริงๆแล้วไอเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่การซ้อมของอเวนเจอร์และพยายามจะเปิดโปงความจริงออกมานอกจากนั้นเองนะครับผมคนที่มาเปิดโปงความจริงเหล่านั้นเนี่ยนอกจากจะเป็นนักสืบโซเชียลแล้วมันก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในเวสต์วิลเองนั่นแหละที่ได้เจอเหตุการณ์ตรงนั้นมาและพยายามจะเปิดเผยความจริงทั้งหมดออกมาว่ามันคือฝีมือของหนึ่งในฮีโร่ที่คนทั่วโลกนั้นไว้ใจเอาไว้แต่จริงๆแล้วเธอได้เปลี่ยนไปแล้วซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าในอนาคตวานด้าจะได้กลับมาอะไรยังไงไหมเพราะหากอิงตามหนังสือ Official ของทาง Marvel Official Timeline เนี่ยเขาก็ได้บอกว่าวานด้าตายไปแล้วนะครับแต่ผมคิดว่ายังไงซะวานด้าเนี่ยจะกลับมามีบทอีกอย่างแน่นอนแหละจะเป็นจักรวาลหลักหรือจักรวาลอื่นๆนะตัวละครสำคัญขนาดวานด้าเนี่ยไม่น่าจะทิ้งได้แล้วก็เป็นตัวละครที่มี dynamic เยอะมากๆเลยคือเป็นตัวละครที่แบบว่าพิเศษมากๆกว่าฮีโร่คนอื่นๆนะเพราะวานด้าเองเริ่มมาจากการเป็นวายร้ายแล้วก็กลับมาเป็นฮีโร่แล้วก็กลายเป็นวายร้ายอีกครั้งเป็นการเดินทางที่ไม่มีฮีโร่ตัวไหนเป็นเหมือนสิ่งนั้นเลยอะถูกปะเพราะฉะนั้นเองอะมันก็เลยรู้สึกว่ามันพิเศษมากๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่า Marvel นั้นจะกล้าทิ้งวานด้าจริงๆอย่างนั้นเหรอสำหรับผมเองผมคิดว่าไม่ยังไงซะวานด้ายังมีบทอีกอย่างแน่นอนท่านผู้ชมมองว่าเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ